เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ จริงๆตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกร้อนแล้วครับ
อ้าวทำไมล่ะ
แหมผู้ชายที่ได้อยู่ใกล้ผู้หญิงหุ่นเซ็กซี่แบบพี่ตะวันเนี่ย มันก็ต้องรู้สึกกันบ้างเป็นธรรมดาครับ
แล้วก่อนรู้สึกอย่างนั้นไหม
ก็ต้องลองพิสูจน์ดูนะครับ พี่ตะวันรู้ไหมครับ เวลาผู้ชายที่เขามีอารมณ์เนี่ย มันจะรู้สึกอึดอัดไปหมดเลยนะครับ
ถ้าอึดอัด ก็ต้องปลดปล่อยสิจ๊ะ ถ้าอย่างนี้ย เราขึ้นไปที่ห้องแล้วก็ไปดื่มแชมเปญกันไหม
โทษนะครับ จะรับอะไรดีครับ
เอามาการิต้าแก้วหนึ่งละกันค่ะ
ได้ครับสักครู่นะครับ
ผมว่าเราขึ้นห้องกันดีไหมครับ
ดีจ้ะ
แม่ฉันอยู่ไหน
<laughs> คุณเป็น member ที่นี่ด้วยเหรอครับ
ฉันถามว่าแม่ฉันอยู่ไหน
อ๋อแม่คุณมีคุยงานครับ
อย่ามาเนียนได้ปะ
นี่คุณกำลังหาเรื่องผมอีกแล้วนะครับ
บอกมา แม่ฉันอยู่ไหน
แม่คุณอยู่ไหนแล้วคุณไม่รู้แล้วผมจะรู้ไหมครับเนี่ย
ก็เมื่อกี้ฉันเห็นคุณอยู่กับผู้หญิงคนนึงเหมือนแม่ฉันเลยอะ
อ๋อ ขอโทษทีนะครับพอดี ผมมีผู้หญิงเข้ามาคุยเยอะครับผมไม่รู้เลยว่าคุณหมายถึงคนไหนอ่ะ หรือว่าจะลองลงมาหาแม่คุณในน้ำกับผมไหมครับ
บ้า
คุณครับ รบกวนหยิบผ้าขนหนูให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วทำไมฉันต้องหยิบให้คุณด้วย ถ้าคุณคิดว่าทำแบบนี้แล้วฉันจะอายเนี่ย ฉันบอกคุณไว้เลยนะ คุณ คิดผิด
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงแรงๆที่เห็นผู้ชายมายืนแก้ผ้าต่อหน้าแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
คุณจะไปไหน
ไปอาบน้ำครับ ไปอาบด้วยกันไหมครับ
นี่ปล่อย
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฟื้นและเดินจาก